แรกเริ่มเดิมทีก็รู้จัก 4Tree ผ่านออนไลน์ก็เลยสั่งซื้อ 4Tree นะครับมาทดลองฉีดได้ผลผลิตดีก็เลยสั่งซื้อมาตลอด ผมก็ฉีดข้าวนะครับทำนาอยู่ที่ 120 ไร่ฉีด 4Tree 3-4 ครั้งได้ผลผลิตเพิ่ม 300-400 ได้มาเป็น 500-600 และลดปุ๋ยลงเกือบ 50% และผมยังทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยู่ที่ 12 ไร่ฉีด 4Tree ไป 4 รอบฤดูกาลที่แล้วได้เพิ่มมาอีกเป็น 16 ตันนะครับในเนื้อที่ 12 ไร่และลดปุ๋ยไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับทำมันสำปะหลังอยู่ 20 ไร่แถวบ้านผมมันก็เป็นดินทรายพอผมมาฉีด 4Tree และบูสเตอร์นะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นจากไร่ละ2ตัน5ถึง3ตันนะครับก็ได้มาเป็นถึง 3-4 ตันนะครับก็ใช้มา 4 ปีแล้วครับประทับใจมากใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน 4Tree เดินทางมาถึงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เพื่อมาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์บูสเตอร์และ 4Tree มานานกว่า 4 ปี และหลังจากการใช้แล้วเนี่ย ผลผลิตเพิ่มขึ้น ทุกพืชมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เรามาพบกับเกษตรกรท่านนั้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับผมมานัทเพียซ้ายนะครับอยู่ ตำบลหนองบัวน้อยนะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ
ทราบข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ว่าใช้ 4Tree มานานแล้ว
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วฮะ
ใช้มาประมาณ4 ปีแล้วครับประมาณ
ครั้งแรกเลยเนี่ยมีใครมาแนะนำครับ
ดูออนไลน์ดูโทรศัพท์
สั่งผ่านออนไลน์แล้วมาใช้ครั้งแรกเลยเนี่ย เชื่อเหรอครับว่าซองเล็กๆขนาดนี้มันจะช่วยได้
ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกครับซองนึงเนี่ยแล้วก็มีช้อนเล็กนิดเดียวผมก็ว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรแค่นี้ ก็ผสมน้ำ20 ลิตรก็นิดเดียวก็ใส่ไปเลย2มันไม่มีปัญหาอะไรคือแป๊บเดียวมันเขียวประมาณ 2-3 วันมันเขียวขึ้นเลย
อ๋อ ก็คือใส่เข้มจะฉีดเร็วขึ้น
ใช่
โอเค ก็จะเป็นวิธีการของแต่ละท่านของเกษตรกรในการปลูกแต่ละครั้งแรกเอามาใช้กับอะไร
ใช้กับข้าว
ข้าว
ครับ
โทษนะครับทำข้าวกี่ไร่ครับ
ตอนนี้อยู่120 ไร่ครับ
120 ไร่นะครับไม่ใช่น้อยๆนะปลูกข้าวพันธุ์อะไรอะ
ครับผม120 ไร่ มะลิ105ครับ
มะลิ105นะครับโซนอีสานเนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกหอมมะลิ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ราคาดีด้วย
ครับ
ค่าเฉลี่ยหอมมะลิในประเทศไทยเนี่ย1ไร่จะได้ประมาณ300โล400โล นะฮะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้คือปกติ
ใช่ใช่ครับ
ของคุณมนัสเองก็จะทำได้ประมาณนี้ในอดีต
ครับ ใช่ครับ
120 ไร่ได้ประมาณเท่าไหร่ในเมื่อก่อนก่อนใช้ 4Tree
เมื่อก่อนจะได้300-400ไม่เกิน500 30 40ไม่เกิน50 ตันต่อไร่
ต่อ120ไร่ 50 ตันต่อพื้นที่120 ไร่ก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยมาตรฐานนะ
ใช่ครับ ไม่เกินนั้น ใช่ครับไม่เกิน
ใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะไหม
เมื่อก่อนปุ๋ยตกรอบนึงก็ถ้าคิดเป็นตัวเงินก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทแต่ละรอบ
ปุ๋ยนะ
ค่าปุ๋ยนะครับ
ไม่สนุกเลยนะครับ
ใช่ครับ
120 ไร่เนี่ยค่าปุ๋ย 200,000 นะ
ใช่ครับตกไร่ละ2 กระสอบกว่าอีก
โอ้โห
เมื่อก่อน
พ่อบุญทุ่มเลยนะเนี่ย <laughs> ต้องยอมรับนะครับเกษตรกรเวลาทำการเกษตรเนี่ยอะไรที่ใส่แล้วพืชเขียวเนี่ยใส่ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าการให้ปุ๋ยเยอะๆน่าจะตอบโจทย์เราได้
ใช่ครับเพราะว่าเราใส่ไปปุ๊บมันเขียวเราก็รู้แล้วต้องได้ผลผลิต
มันตรงใจเขาแหละ
ใช่ครับ
ก็เลยใส่ไร่ละ2 กระสอบ
ประมาณนั้นครับ
120 ได้ก็240 กระสอบนะครับราคาเท่าไหร่นี้ไปคูณกันเอง
ประมาณนั้น ใช่ครับสมัยก่อน 1,400 ก็มีลูกหนึ่ง ใช่ครับ
ยิ้มไม่ออกเลยนะฮะได้ข้าว50ตันโทษครับชั่วโมงนั้นตันเท่าไหร่
ครับ ปีนั้นได้อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 ณ ปีนั้นนะครับ
ถ้าตันละหมื่นก็500,000
ใช่ครับ
ถ้าตันละ15,000 16,000ก็เกือบล้านเหมือนกันนะเนี่ยฮะอาชีพการเกษตรเราต้องวิเคราะห์ให้ได้นะครับว่าต้นทุนที่เราลงไปกับผลผลิตที่ได้เนี่ยคุ้มค่าไหมถ้าไม่เหลือคงอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็เหลือแต่เหลือไม่มาก
เหลือไม่มาก
ณตอนนั้น
แล้วพอเริ่มเอา 4T มาฉีดเป็นยังไงฮะ
พอเริ่มฉีดโฟร์ทรีคือจาก2ลูกก็จะเหลืออยู่มาลูกครึ่งหรือ1ลูกแล้วดูที่ข้าว
ดูที่ข้าวก็ค่าเฉลี่ยจาก240กระสอบก็เหลือประมาณสัก 160 180ก็เซฟไปเยอะนะถ้าลูกละพันนี่ก็ครึ่งแสนเหมือนกันนะแล้วฉีด
ใช่ครับ 100 ประมาณนั้น ครับ ใช่ครับ
4T ไปกี่ครั้งละหนึ่งฤดูกาล
หนึ่งฤดูกาลต่อรอบประมาณ 3-4 ครั้ง
ก็ตามสูตรที่เขาแนะนำเลย
ใช่ครับ30 วันก็ฉีดรอบ
เดินฉีดเองหรือใช้อะไรฉีดครับ
สมัยก่อนใช้คนเดินทั้งจ้างเขาทั้งฉีดเอง
ต้องบอกว่าต้องใจถึงจริงๆนะคนที่จะฉีด
ใช่ครับ
4T แต่ปัจจุบันไม่ใช่คนเดินแล้ว
ใช่ ไม่แล้วครับปัจจุบันนี้เดินไม่ไหว
เทคโนโลยีสมัยใหม่
ใช่ครับไปดูนวัตกรรมเขามาฉีดสนใจถ้าอย่างนั้นเราจะซื้อไม่ได้หรือยังไง
อ่ะ
แต่ซื้อปุ๋ยยังซื้อได้ก็เลยตัดสินใจเช่าซื้อ
ลำละไม่ถึงล้าน
โดรน 480,000
เกือบครึ่งล้านเหมือนกันนะ
ใช่
ซื้อมากี่ปีแล้วโดรน
เข้าปี3
ผมว่าถ้าจ้างคนฉีดหรือเดินฉีดเองนี่คงไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วครับทุกวันนี้
เทคโนโลยีสมัยใหม่ของโดรนเนี่ย
ใช่ครับ
มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
ใช่
ตอบสนองตอบโจทย์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวนี้ปุ๋ยสอบขนาดใหญ่เนี่ยเราก็อาจจะลดปริมาณได้เราลองมาเลือกนวัตกรรมล่าสุดของอิสราเอลตัวเนี้ยผสมแล้วก็ใช้โดรนฉีด
ครับ
แล้วหลังจากฉีดตามสูตรเนี่ยภาพมันเปลี่ยน
จากปกติที่เราฉีดไม่เกินอาทิตย์หนึ่งสีมันจะเปลี่ยนทันทีเลย
ความเขียวของข้าว
ใช่ครับมันจะเขียวแต่ว่าไม่เขียวเข้มนะมันจะเขียวนวลๆออกสีนวล
คือไม่เขียวจนแบบเหมือนให้ปุ๋ย
ๆเหมือนใช่ครับถ้าเขียวปุ๋ยเนี่ยเขาเรียกเขียวใบโน้ม
เขียวใบโน้มเขียวหลอกตาอันนี้คือเขียวแต่ไม่ได้เขียวจัด
ใช่มันจะเขียวไปเรื่อยๆ20 วันบ้าง30 วันบ้างฉีด
อ๋อแล้วเรื่องโรคหรือแมลงมีปัญหาไหม
เชื่อไหมผมไม่เคยฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงในข้าวเลย
ยาฆ่าแมลงไม่ใช้เลย
ไม่เคยใช้เลยครับยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าเชื้อราล่ะครับ
ไม่เคยใช้เลยครับ
ประหยัดยาอีก
ไม่เคยใช้เลย
แล้วก่อนหน้านู้นสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนก็ใช้บ้าง
ใช้บ้างแต่ไม่เยอะ
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าการระบาดหรือปัญหาเนี่ยมันไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ไฮไลท์เลยครับ120
ใช่ครับ
ไร่จากเคยได้ประมาณ50 ตันเนี่ย
ครับ
หลังจากใช้ 4Tree Booster แล้วผลผลิตมันเปลี่ยนไปไหมครับ
ก็ผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกจาก 400-500 เนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 5-6 และลดต้นทุนจากปุ๋ยลงมาเราไม่เพิ่มต้นทุน
ปุ๋ย 60 กระสอบแล้วนะ
ใช่ครับ
60 กระสอบก็กระสอบละพันก็ 60,000 นะถ้าคำนวณง่ายๆ
ใช่ ใช่
แล้วคราวนี้ข้าวจาก50 ตันเพิ่มเป็น
มันจะขึ้นเป็น60หรือ65ประมาณนั้น
เพิ่มจากเดิมประมาณ10 ตัน
ใช่
ถึง15 ตัน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะถ้าเฉลี่ยราคาถูกสุดของข้าวหอมมะลิตันเท่าไหร่
ใช่ ปีนั้นที่ผมขายอยู่ 12,000
อันนี้ 12,000 นะครับ
ครับ 12,000
10 ตันก็ 120,000 แล้วนะ
ครับ
15 ตันนี่ก็ 170,000
ประมาณนั้นครับ
ลดต้นทุนไปแล้ว 5-6 หมื่นแถมขายข้าวได้เพิ่มอีก170,000 180,000 เท่ากับว่าปีนั้นหักลบกบหนี้เนี่ย
ครับ
วิธีการเหมือนกันการดูแลคล้ายๆกันแต่กำไรเพิ่มขึ้นเอาทั้งต้นทุนมารวมกับข้าวเลยนะ
ครับ
200,000 เลยนะต่อรอบ หอมมะลิที่นี่ปลูกรอบนึงเนี่ยกี่เดือน
แล้วเรา ถ้าจะปลูกตามกำหนดมันอยู่ที่เดือนกรกฎามันจะไปเกี่ยวอยู่ประมาณพฤศจิกาปลายเดือน
กรกฎาสิงหากันยาต
ครับ
ุลาพฤศจิกาประมาณ 5-6 เดือน
ประมาณ5 เดือนไม่เกินนั้น
ไม่เกินครึ่งปีนะครับ
ครับ
แต่ก็คุ้มค่ากับรายได้ที่เพิ่มขึ้นถ้าไม่ใช้
ครับ
4T ไม่ใช้บูสเตอร์ยังใช้ปุ๋ยเหมือนเดิมยังใช้วิธีการเดิมอยู่ 200,000 นี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แล้วนอกจากข้าวเนี่ยไปฉีดอะไรอีก
กินข้าวโพด
แล้วความประทับใจในข้าวโพดเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ข้าวโพดแรกเริ่มเดิมทีมันก็ได้อยู่ประมาณไร่หนึ่งครับ800ไม่เกินนั้น700ถึง 800โลจำได้ตั้งแต่ทำไมผมทำมาเลยไม่เคยได้ถึงตันต่อไร่
ไม่ถึงตันนะ ต่อไร่เนี่ยค่าเฉลี่ยข้าวโพดเนี่ยหลายๆเบอร์นะไม่ว่าจะเป็นของ
ใช่
CP ของ Pacific ของอะไรส่วนใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเกษตรกรทำไร่ข้าวโพดโรงงานอาหารสัตว์ต้องโฟกัสเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เฉลี่ยเนี่ยบวกลบประมาณ1ตันต่อไร่
ประมาณนั้นที่เขา
บางคนเก่งหน่อยได้ตัน1ตัน2 อันนี้ตามสูตรเขาแต่ของคุณมนัสเนี่ยไม่เคยถึงตันเลย
ใช่ ใช่ครับ ไม่เคยถึงครับ
อาจจะเป็นที่ดินอาจจะเป็นที่น้ำก็ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่
ปุ๋ยเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงไม่ขาดอยู่แล้ว
ปุ๋ยในใส่ครับไร่ละกระสอบอ่ะ
ไร่กระสอบแต่ยังไงก็ไม่ถึงตัน
ใช่ครับ
แล้วพอเอา 4Tree Booster ไปฉีดแล้วครับ
เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะ
เยอะขนาดไหนเยอะจนผมตื่นเต้นไหม
ใช่
เดี๋ยว
มันไม่เคยถึงตันอ่ะ
ไม่เคยถึงตันกี่ไร่
ผมทำที่น่ะ12 ไร่
ไม่เคยถึงตันยังไงก็คือไม่ถึง12ตันแน่ๆง่ายๆเลย12ไร่10 ตัน
ใช่ ใช่ประมาณ8-9 ตันที่เคยทำ
ถ้าผมพูดอย่างนี้นะดูเหมือนจะขี้เละขี้เหร่ยังไงไม่รู้นะ
เอาจริงๆไม่ได้พูดโกหกเลยไม่เกินนั้น
แต่แถวนี้เขาก็ปลูกได้ประมาณขนาดนั้นเช่นเดียวกัน
ประมาณนั้นครับไม่ถึงตัน
12ไร่ไม่ถึง
ไม่ถึง
10ตัน
ใช่
แล้วพอเอา 4T กับบูสเตอร์ไปฉีดแล้วเป็นไงบ้าง
รอบที่แล้วได้ตัน2ถึงตัน3
ต่อไร่
ใช่ตัน2 ตัน3
ตัน 2ถึงตัน3ต่อไร่นี่เข้าเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะ
ครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกเกือบครึ่งอ่ะ
จาก800โล12ไร่ไม่ถึง12ตันแน่ประมาณ 8-9 ตัน
ไปใช่ครับ
ถ้าเพิ่มมาเกือบครึ่งนี่ประมาณ 12-13 ตันเลยนะ
ก็มันได้อยู่16 ตัน12 ไร่อ่ะ
นี่ผมกะตัวเลขลดพอแบบไม่ให้ดูน่าเกลียดแล้วนะ
ครับ แล้วเป็นข้าวโพดแห้งด้วยนะไม่ใช่ข้าวโพดสดนะ
จาก8ตันขอโทษครับฉีดบูสเตอร์กับ 4T เพิ่มเป็น16ตันเพิ่มขึ้น
ครับ
100% ครับท่านผู้ชมเพิ่มขึ้น1เท่าตัวครับปุ๋ยลดไหม
ครับ ปุ๋ยลดครับเมื่อก่อนไร่ละลูก
ลดด้วยข้าวโพดเนี่ยนะ
ถึงลูกครึ่ง
เหมือนข้าวเลย
ใช่ครับ
แล้วพอใช้ 4T
ก็เหลือประมาณครึ่งหรือลูกนะไม่เกินนั้น
ดูที่ทรงถ้าไม่สวยก็เติมปุ๋ยขึ้นไปหน่อยแต่ก็ยังฉีด
ใช่ครับ ใช่
4T เหมือนสูตรเดิมก็ 3-4 ครั้งผลผลิตเพิ่มขึ้น
ไปมัน ไม่เคยทิ้ง
100% สิ่งหนึ่งที่อดถามไม่ได้เลยรอบที่ผ่านมาเขาเป็นพวกราน้ำค้างกันในข้าวโพด
ครับ
เราเป็นไหม
ไม่มี
หนอนเจาะต้นข้าวโพด
อันนอนไม่มี
ใช้ยาแก้หน่อย
ใช่ครับ
โอเคเพราะนั้นเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากชาวไร่ที่ปลูกข้าวโพดทั่วไปคุณอาจจะต้องเจอหนอนเจอโรคราน้ำค้าง
ครับ ใช่
หรืออาจจะโชคร้ายหน่อยเจอหนอนเจาะฝักแต่ที่นี่เจอแต่ไม่มีปัญหา
ครับ รู้ว่ามันจะมีแล้วก็เตรียมพร้อมเลย
บวกยาไปเลย
บวกยาฆ่าหนอนไปด้วยใส่โฟทีอัดเข้าไปเลย
โดรนเราก็มีผสมกับ
ใช่
4T ฉีดไปเลย12ไร่ได้16 ตัน
ใช่ครับ 16 ตัน
ไม่ขี้เหร่นะ
รอบที่แล้ว ครับ
เมื่อสักครู่คุณมานะบอกว่าใช้กับทุกพืชที่ปลูก
ใช่ครับ
อะไรอีกพืชหนึ่ง
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
ครับ
ต้องบอกว่ามันอีสานเนี่ยต่อไร่อ่ะ3 ตัน 2 ตันเนี่ยประมาณเนี้ย
ไม่เกิน 2 ตัน2 ตัน 5ประมาณนั้นแหละ
กี่ปีก็2 ตัน 3 ตัน
จะทำยังไงก็ไม่เกินนั้น
ท่อนเท่าแขน
ใช่ครับ แต่หัวท่านเนี่ย
เจอน้ำท่วมนี่ช้ำเลย
ใช่ครับ
มันพันธุ์อะไร
ระยอง72แขกดำประมาณเนี้ย
อ๋อ ไม่ต้องถอนทิ้งถ้าเป็นพันธุ์อื่นเนี่ยบางครั้งไวรัสมันเข้าเราต้องไถทิ้ง
ใช่เมื่อก่อนเกษตรมาบอกถ้าไปดูแปลงแล้วต้องให้ถอนทิ้งทุกราย
คราวนี้เขาก็เลยรณรงค์ให้ปลูกระยอง
ครับ
72ไม่เกิน 2-3 ตันต่อไร่นะครับอ่ะทั้งหมดกี่ไร่
20 ไร่
แล้วฉีด 4T ตามสูตร
ก็ฉีดอยู่2 รอบ 3 รอบนี่แหละโอที
ดูเหมือนขี้เหนียวนะ3 รอบเอง
ก็มันไม่มีฝนจะฉีดยังไงรอฝนมาแล้วก็ฉีด
คิดแบบชาวไร่นะครับเวลาฝนมาเนี่ยโดบหรือบำรุงให้เขาเนี่ยฉีดเพื่อกระตุ้นกินปุ๋ย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
กี่ไร่นะ
20
20 ไร่
ครับ
เก็บมันได้เท่าไหร่ครับ
ก่อนหน้านั้นได้50 ตัน
ก่อนใช้ 4T ได้50 ตันครับ
ใช่ครับ
แต่หลังจากใช้ 4T ฉีดแค่3 ครั้งเองนะฮะ
ฉีด 3 ครั้งครับได้เป็น80 กว่าตัน
ข้าวก็ได้
ถ้าผมจำไม่ผิด
มันก็ได้ข้าวโพดก็ได้
ครับ
อย่าบอกนะว่าปลูกอ้อยอีก
อ้อยไม่ได้ปลูก
โอเคใจหายนะครับนึกว่าจะปลูกทุกพืชไร่เลย
อ้อยไม่ได้ปลูก ตอนนี้คิดอยู่
เมื่อสักครู่ก่อนมาผมก็ได้โทรคุยกันเขาก็กระจายความเสี่ยงปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกข้าว3
ครับ
อย่างเลยเขาเป็นเกษตรกรท่านหนึ่งที่ใช้มาประมาณ7 ปี
ครับ
เมื่อก่อนปลูกแต่มันสำปะหลังตอนนี้กระจายความเสี่ยงเลยเพราะราคามันนะ
ใช่ครับ
พอเราเห็นราคาชั่วโมงนี้ก็เหนื่อยใจแต่ยังไงก็ต้องทำเดี๋ยวอีกหน่อยก็ราคาขึ้นเอาละต้องบอกว่าวันนี้ผมได้มาสัมภาษณ์คุณมนัสที่ 4 คิวเนี่ยผมรู้สึกเป็นเกษตรกรตัวจริงแล้วก็พยายามพัฒนาอาชีพตัวเองนะครับเก็บหอมรอมริบมีรายได้ซื้อรถไถซื้อโดรนแล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปฉีดพ่นมีอะไรฝากกับผู้ชมทางบ้านฝากได้เลยครับ
โทษทีนะครับผมก็ใช้มาแล้วประทับใจใช้มา4 ปีแล้วพอฉีดแล้วประทับใจก็ใช้มาตลอดครับตอนนี้ก็แนะนำเพื่อนบ้านนะครับใครอยากใช้มาเอาที่ผมไปเลยก็ได้ถ้าใครอยากใช้นะครับโฟร์ทรีมากับผมด้วยครับผมก็แบ่งปันเข้าไป
บ้านอยู่ไหนนะเผื่อคนฟังไม่ทัน
ผมอยู่ ตำบลหนองบัวน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ที่นี่นะครับใครสนใจอยากทราบข้อมูลว่าปลูกข้าวปลูกมันปลูกข้าวโพดให้ได้ผลผลิตดีและลดต้นทุนด้วย
ครับผม หรือ ครับ
4T Booster อย่างไรมาถามคุณมนัสได้
ได้ครับหรือโทรมาก็ได้ครับไม่มีปัญหาโทรมาถามได้เลยนะครับ
เปิดรับ 24 ชั่วโมง
ได้ครับรับตลอด 24 ชั่วโมง
แจ้งเบอร์ได้เลย
095 893 4150 ครับโทรได้ตลอดเวลาครับ
ครับวันนี้ทีมงาน 4T ก็ต้องขอขอบคุณคุณมนัสเป็นมากที่สุดเลยครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ